ออกแล้วนะฮะ
โอ้โห
ต้องไปด้วยตัวเองนะลูก ไปครับ น้องอินนั่งอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะน้อง
มานะเฮ้ย Action
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อัตโนมัติเลยนะ พร้อมหรือยัง ยังไม่ได้แข่งเดี๋ยวเราจะไปซ้อมมันก่อนนะ ตื่นหรือยังอ่ะ ตื่นหรือยัง ถามหน่อย
อิ่มแล้ว
ตื่นแล้ว โอ้โห โอ้โห อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไร ไหนบอกเพื่อนๆก่อนนี้เรามาอยู่สนามอะไร
สนาม ไม่เลย
ไมโล <laughs> สนามเวโลนะ อยู่ ตอนนี้เรามาไกลมาก เรามาอรัญญประเทศสระแก้ว โอ้โห บรรยากาศ คุณตาปูเรียบร้อย เดี๋ยวเรา เอาน้องมือกลองเตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปซ้อมก่อน สนามนี้ไม่เคยซ้อมด้วย นะ สู้ไหมสู้ โอ้โห เสียง ไปเลยก็ได้ดีกว่าไหมไปเลย let's go
เออ
let's go
นี่ก็
let's go ไหน let's go แรงๆหน่อย
ก็
โอ้โห
หญิง
อันดับที่สองน้องคูณ อันดับที่สามออก้า อันดับที่สี่น้องฟ้าเข้ามาเลยเดิมนะต้องกลับมาเชิญนะคุณพ่อคุณทำวางกาจารนะ
ให้ซ้อมสนามก่อนนะครับ โอ้โห สนามลึกมาก
นะฮะ และอันดับ
เริ่มจับสนามได้แล้ว
มาขอแชมป์พัฒนาให้กับ
น้ำกองขึ้นมา
น้องดินแดง ตามมาได้ครับได้นะ
<laughs> นี่ได้ป้ายมาแล้ว
ติดป้ายนะ นั่งลงกันให้ดี
คูปองแล้ว กอง กอง ไปไหนอ่ะ ซื้อไอติมไปเขาแจกไอติมหรือเปล่าใช่ไหม ไปเอาไอติมใช่ไหมไหนไปดูดูไปตามหาไอติมกันก่อนเจอไอติมแล้วเจอไอติมแล้ว
จับการครับ
เอาถ้วยเหรอ
ถ่ายรูปคู่กันก่อนฮะถ่ายรูปคู่กันก่อนลูก น้าจอยพาไปถ่ายรูปแข่งแข่งเข้ารอบพาไปถ่ายรูปก่อนครับ
เอาถ้วยเหรอเอาถ้วยนี่เหรอนี่ มาถอดถุงมือก่อน กอง โอ้ยกินไม่รอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยันล้อหลังให้หน่อย
ถือให้คุณยายด้วย
อ่ายันยันยันล้อหลังไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นมาเองดันค่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆ
มาถือให้คุณยายด้วย อันนี้ของคุณยายอันนี้ของคุณยาย แอบชิมเหรอ นี่เรียบร้อย ไหนนะเปิดไฟตรงไหนอ่ะ เปิดไฟไงพ่อ เปิดไฟ อ๋อ นี่ อ่าฮะไปแล้วปล่อยแล้วนะ
รอบนี้จะเป็นรอบรอบสอง ในรอบนี้จะมีน้องน้อง เดี๋ยวเราไปแข่งขันต่อในรอบรีเวอร์
กองรับนะกอง
มาครับเอาเตรียม
กองรับนะอยู่นู่นพี่
มีสมาธิ
รับนะ โอ้โหดิ่งพื้นน่ะ
คุณพ่อคุณแม่พร้อม
เออ
น้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
กินให้เสร็จก่อนเนาะอ่ะรีบๆกินเร็วรีบๆกินอร่อยป่ะอร่อยไหม ป้าปล่อยไปแล้วนะดูนะ ไปปล่อยขึ้นไปก่อนนะ ปิ้ว โอ้โหมันดิ่งลงโอ้โหหัวโจรเลยไปพี่ปาดปล่อยโอ้
ไปครับ ฝุ่นนะฮะ
ไปทางนี้ไปทางนี้กว้างๆหน่อยไปพร้อมไปหนึ่งสองสาม
ฝุ่นนะฮะเก็บ
หนึ่งสองสามไป
แรกครับ
เย้ กองรับนะ ไปแล้วนะ
ขึ้นมาเป็น
ฟู โอ้
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เป็นน้องไต้ฝุ่นไม่กลับมา
โอ้เอาเคลี้ยงมา
ต้องออกไป
โอ้ เคลี้ยงต่ำๆสิมังกอง
ตัวเองนินจา
เคลี้ยงอย่างนี้
นินจาอยาก นินจาต้องช่วยเหลือตัวเองกลับขึ้นไปครับโอ้นินจา
เอาเร็วๆโอ้โห
ออกแล้วนะฮะ ต้องไปด้วยตัวเองนะลูกสามขวบ ไปต่อฮะเดี๋ยวตอนนี้ให้โค้ชคุณพ่อต้นนะฮะช่วยกัน
อ่ะเล่นกันดีๆนะเล่นกันดีๆนะ
โอ้ยนินจาไม่วิ่งนะฮะ อ่าและตอนนี้ครับกลับกลายเป็นโอ้โหเดี๋ยวก่อนเกมมันยังไม่จบโคโต้เดี๋ยวเดี๋ยวนินจาก็ น้องก้าวก็โค้งที่แล้วผ่านโค้งแรกแล้วน้องน้องอะตอมเข้าเข้าโค้งแรกแล้ว
มาแล้วระบายเลย จิ้มสิมังกรอยากได้สีอะไรจิ้มเอา
อันนี้อันไหนให้กระบายอันไหน
สีเหลืองสีเหลืองทาข้างบนหัวนี่อ่ะสีเหลืองไหนสีเหลือง
เรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่
อ่ะจิ้มไป
อินนะฮะตอนนี้อยู่ในโค้งที่
จิม
เออ
สามแล้วนะครับ
นั่นแหละ
แล้วเข้ามาโค้งที่สี่นั้นก็จะเป็นน้องโบอี้นะครับ
เอออ่ะ
ตอนนี้น้องอะตอมนะยังอยู่ในโค้งที่สองอยู่นะครับ กำลังวิ่งเข้ามาในโค้งที่สามคุณพ่อคุณแม่พร้อม
เอ้ เสร็จแล้วโอ้โห
น้องๆพร้อม
นี่ตัวอะไรนะมังกร
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มินเนี่ยน มินเนี่ยนมินเนี่ยนผีสิงหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> เออ ไปได้แต่งตัวแล้ว อ่าเตรียมตัวไปแข่ง เดี๋ยวเราเขากลับมาซ้ำใหม่ไปเร็วป่ะ
ไปครับวิ่งไปครับตำนานจะเป็นของใครตำนานจะเป็นของใคร
เสร็จแล้วไปกันเลย เย้ พร้อมพร้อมแล้วยัง อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนป่าไปเตรียมตัวได้ละ บ๊ายบายคุณยายเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายรอเชียร์นี่ อ่า
เดี๋ยวก่อนด้วยนะคะคุณยาย
เออตอนนี้ก่อน
น้องพัชชา นะนนท์นะฮะ battle กันกับน้องออก้า น้องอาร์มฮะ battle กับใครฮะ
ได้ฝั่งนี้ได้สนามฝั่งขวา
เออพี่อินนะครับโอ้โห
เป็นน้อง ดีแบนนะฮะอันดับที่หนึ่งนะน้องอันดับที่สองครับ คู่ battle นะคู่ที่สามจะเป็นน้องอินกับน้อง
ศอกนะศอกนะ
คู่ที่สามนะฮะจะเป็นน้องพีกับน้องมือกองนะคู่นี้บอกว่าตาตากัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับกับลีลาปั๊มแท็กครับน้องอินกับน้องมือกองเตรียมความพร้อมมองที่เส้นชัยนะคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
มันมันโดนอะไรบาด
ไปครับ น้องอินนะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะส่วนน้องมือกองนะอยู่ทางด้านขวามือครับ แล้วเป็นน้องอินนะฮะตอนนี้วิ่งนำขึ้นมาก่อนอันดับที่หนึ่งครับผ่านมาโค้งแรกครับยังเป็นน้องอินนะฮะ แล้วเข้ามาโค้งที่สองครับยังเป็นน้องอินนะฮะน้อง น้องมือกองนะตอนนี้ยังอยู่ในโค้งที่สองอยู่นะครับ น้องอินนะเข้ามาโค้งที่สี่แล้วนะครับ เข้ามาอีกทีก็ยังเป็นน้องอินนะฮะเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะส่วนน้องมือกอง
ไปต่อไปต่อ
สองอ่าเหมือนเดิมนะแข่งขันได้ถึงอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ ยังมีจะต้องแข่งขันต่อนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น
โอเคเข้าเส้นชัยแล้ว
มารวมตัวกันที่บริเวณนักกีฬานะครับ ต่อไปจะเป็นน้องแฟกนะฮะและน้อง น้องแซกกับน้องภูวา และที่ออกไปนะจะเป็นน้องแซกนะฮะกับน้องภูวานะครับ ความพร้อม
เพชรอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลยเนี่ยน้องเพชรอยู่
ดีแล้วดีแล้ว ปั๊มเอาศอกให้ลงเยอะสิ ดีไหมสนุกไหม <laughs> ทานพี่อินไหม ทานพี่อินไหม ทานเปล่า เกือบทานแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวสู้ใหม่เดี๋ยวสู้ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอจับฉลากใหม่ รอจับฉลากใหม่
มีการ
รันที่สองเจอพี่แปซิฟิกเย้
เอาแล้ววุ่นวาย
แพ้กลับบ้านชนะไปลุ้นนะครับกองสู้ๆ
การ ดูให้ดีลูกนี้
<laughs> นะ
ดินแดนกับปับ
มีสมาธิไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัว
เป็นน้องดินแดนนะฮะเข้ามาก่อนนะฮะ
มีสมาธินะเข้าใจไหมครับ
อยากได้ชนะ
เข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งนะครับน้องดินแดนนะครับอันดับที่สองเป็นน้องปราดครับ
ฮะ อย่าให้นะก็เต็มที่หน่อย อัดเต็มที่อ่ะ อย่าร้อง อย่าร้องมีสมาธิทำใจโล่งๆซ้อมยังไงไปอย่างนั้น
คู่ที่หกนะฮะจะเป็นน้อง น้องมือกอง มือกองนะฮะนี่ฮะไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เจอนานนะฮะรอบนี้มาเจอกันหน่อยมือกองอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะส่วนน้องแปซิฟิกอยู่ฝั่งด้านขวามือ
นี่เราไปฝั่งซ้ายนะครับ
ดังนั้นในรอบนี้ยืนหยัดอันดับที่หนึ่งให้ได้นะลูกคุณพ่อคุณแม่พร้อม
มองข้างหน้า
น้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
ไป
รอบนี้จะมีน้องแปซิฟิกนะฮะกับน้องมือกองครับแล้วดูแล้วโอ้โหแปซิฟิกฮะ
โอ้เอาเอา
ยังไม่จบนะฮะยังไม่ล้มนะแปซิฟิกมาแรงครับรอบนี้ มือกองก็ ยังพอสูสีครับแต่มือกองต้องเติมแรงหน่อยนะเพราะตอนนี้แปซิฟิกครับ ใช้แรงความเร็วของตัวเองที่มีอยู่ครับโยกเข้ามา
แล้วทำไมไม่ปั๊มตั้งกี้
เข้าลูกโค้งที่สี่ได้ครับ มือกองเพิ่งเข้าโค้งที่สี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็
อัดต่อ
เป็นน้องแปซิฟิกครับแน่นอนนะในรอบ
คนนี้เขานี้ โอ้
ลงไปเลยลงไปเลยครับ
มือกองนะฮะผิดฝั่งหน่อยนิดนึงนะมือกองนะเข้ามาเป็นอันดับที่สองครับอ่า shake hand shake hand โอเคครับลูกๆอ่ะมือกองเลยเลยเหรอ อ่ะมือกอง shake hand กันหน่อย
เหลือคู่สุดท้ายคู่สุดท้าย
เอาเลยเลยเลยอ่ะ
คู่สุดท้ายของรันที่สอง
เออจับมือหนึ่งสองสามเย้
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวรอรอฟังเสียงพ่อบุญธรรมเรียกนะครับผม
เท่ๆเออ
รอฟังเสียงพ่อบุญธรรมเรียกไปจับการ์ดนะครับ
โอเคครับ ต่อไปคู่สุดท้ายฮะ น้องรันนิ่งกับน้องเคอร์กี้ตอนนี้น้องรันนิ่งนะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะส่วนน้องเคอร์กี้อยู่ฝั่งด้านขวามือครับ
ดูก่อน
น้องรันนิ่งกับน้องเคอร์กี้เตรียมความพร้อมนะจ๊ะ
ได้ไม่เป็นไร
คุณพ่อคุณแม่พร้อม
เก่งแล้ว
น้องๆพร้อม
ไม่เป็นไร
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไม่ต้องร้อง
ready
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวก่อนหน่อยก่อนหน่อยโอ้โอ้โอ้ กลับบ้านนะ เป็นไรกลับบ้าน โอเคไหม กองจับวันไหนก็ได้ไป
ยามาที่ถอย
เจ้าเอ๋ย
ถอยลูกเร็ว
มือกอง
กองจับ
ๆถอยถอย ถอยลูก
มือกองเบอร์อะไร
น้องเข้าก่อน น้องต้องจับก่อน
มือกองโชคร้ายแน่เลย
อา เจ็ด
มือกองเจ็ดครับ
อ่ะ อ้าวได้เข้าไปเลยได้บาย
แต่ต้องลงไปวิ่งนะ
มือกองได้
ไปถึงได้เข้าเหรอ
แข่งอีกรอบนึง
เอามามาเอาเอาเจ็ดมา อีกอีกสองรอบเลยครับ
อ๋อ
เอาแค่คนเดียว
ไปจับ
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว
รอบนี้
ก้าวไปจับ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ภูวาครับภูวา เจอกันใหม่ ไปรอ ไม่ไม่ไม่ครับ quarter เข้าไปแล้วเจ็ดคนตอนนี้เจ็ดคนเนี้ยมันเอาแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้เจอชนะ
หลังจากที่เขาใช้ชีวิตแบบไม่มีดวงมานานมาก
น้องก้าวนะจะมาต่อจากที่สองครับ
ในที่สุดวันนี้
ใครที่เป็นน้องอาบน้ำนะฮะ
เขาก็ได้สัมผัสดวงนั้นแล้ว
และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็เป็นน้องป่านกับเข้าเส้นชัย
รอบแก้ตัวนะครับ
ที่หนึ่งนะฮะ
ได้ชนะบาย
ส่วนน้องก้าวนะฮะตามมาเป็นอันดับที่สองครับ
แต่ต้องวิ่ง
อ่า เอาต่อไปนะมือกองนะจะวิ่งคนเดียวนะครับ
วิ่งโชว์ครับวิ่งโชว์มือกลองวิ่งโชว์
น้องมือกองนะนี่ถือว่าจับแล้วได้ชนะบายไปเลยนะครับ มาพร้อมดวงจริงๆวันนี้ โอเคครับเพื่อนๆเข้ามากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวนะจ๊ะน้องมือกองจำลายสนามในการวิ่งให้ได้นะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready มือกองนะจะวิ่งอยู่คนเดียวนะฮะ มือกองนะก็ถือว่าชนะบายไปนะครับ อ่ามาเรื่อยๆครับ มือกองนะฮะ ตอนนี้ในสนามตอนนี้เราได้ตำแหน่งอันดับที่หนึ่งเนี่ยมาแล้วนะก็จะเป็นน้องปลานะครับน้องอรันน้องเจ้าเอ๋ยนะครับแล้วก็น้องมือกองสี่คนสี่ท่านนะฮะ
ก็ทำไมไม่ปั๊ม มันวิ่งโชว์จริงอ่ะ <laughs> เออ บอกให้วิ่งโชว์ก็วิ่งโชว์อ่ะ
อยู่ในสนามอยู่นะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ น้องมือกองเข้ามาเดี๋ยวเรามาแข่งขันกันนะเดี๋ยวต่อไปจะเป็น จับคู่นะฮะ
กองวิ่งครับตรงนี้
อันดับที่หนึ่งจะมาไฟกันต่อนะฮะเพื่อหาเป็นคนเดียวนะได้ไปต่อในรอบ
ไป
quarter final
ไปโอเค กลับมา โอเค เดี๋ยวไปลุ้นแก้ตัวรอบต่อไปนะครับ แก้ตัวรอบที่สอง
กันว่ามือกลองเนี่ยเข้ารอบ
อ่า
เจอกับมือกลองนะฮะน้องเจ้าเอ๋ยนั้นกระโปรงพิ้วๆนะฮะ สวยๆอย่างนี้นะฮะ กับมือกลอง
<laughs>
อ๋อหาที่นี้เข้ารอบใช่ไหมอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเค
รอบนี้ลูกเดือนฮะ
อีกคนนึงจะได้ไปต่อ
ลูกสี่คนเจ็ดเดือน
อีกคนนึงจะได้เล่นน้ำ
นะ
ไปต่อได้เล่นน้ำสิ <laughs> ไอ้นี่
น้องเจ้าเอ๋ยนะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะส่วนน้องมือกลองอยู่ฝั่งขวามือครับเตรียมความพร้อมนะในรอบนี้ที่หนึ่งเท่านั้นนะน้องเจ้าเอ๋ยน้องมือกลองคุณพ่อคุณแม่พร้อม
อยากจะกลับไปเล่นน้ำ ปั๊มด้วยนะ
น้องๆพร้อม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มองข้างหน้า
ไปครับน้องเจ้าเอ๋ยครับกับน้องมือกลอง น้องเจ้าเอ๋ยนั้นจะโปกพิ้วๆหน่อย
กองเอ้ย
นี้นะฮะน้องเจ้าเอ๋ยจะใช้ เทคนิคนะฮะในการปั๊มส่วนน้องมือกลองนะฮะ
มันไม่ปั๊มอ่ะมันอะไรของมันวะ
เร็วในการใช้ขาไถหน่อย
เนี่ยจะมอง
เรื่อยๆครับเอายังพอสูสีครับและตอนนี้ครับ
มือกองแล้วย่อแรงๆ
เข้าโค้งที่สามมาพร้อมกัน
แรงหน่อย
และดูแล้วเป็นน้องเจ้าเอ๋ย
เฮ้ย
มือกองแล้วย่อแรงๆ
ออกโค้งที่สามได้ก่อน เข้าโค้งที่สี่มาพร้อมกันนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เฮ้ยไม่ต้องเล่นน้ำนะ
หนึ่งเดียวเท่านั้นได้ไปต่อ
เฮ้ย
เร็ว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 
หนึ่งเดียวเท่านั้นได้ไปต่อแล้วหนึ่งไป เจ้าเอ๋ยเข้าเส้นชัยก่อนฮะ เออมือกลองนะแม่ถึงปลายล้อนิดเดียวครับ เป็นน้องเจ้าเอ๋ยนะฮะเข้ามาเป็นอันดับ
ป้ากลับบ้าน
น้องมือกลองต่อไป ต่อไปน้องปากกับเจ้าเอ๋ยมาไฟนะฮะ
เจ้าเลยพักแป๊บนึงลูก
ปากกับเจ้าเอ๋ยเนี่ยเดี๋ยวแข่งกันต่อนะฮะในรอบนี้พักคนเดียว ชนะได้ไปต่อในรอบนี้
บ๊ายบาย
รุ่นสุดท้ายฮะรุ่นสุดท้าย
บ๊ายบายอย่าลืมอะไรนะ
เกิร์ลหกปีฮะ Super Girl หกปีฮะ
อย่าลืมกดติดตามน้องมือกองด้วยนะครับมีการงอนตกรอบอืม
เพนซัมเมอร์ รายงานตัวเลยครับเพนซัมเมอร์
ไป อย่าลืมติดตามน้องมือกองด้วยนะครับ
เดี๋ยว
อ่าไปเจอกันสนามหน้าดีกว่า
ซัมเมอร์
สนามนี้ซ้อมน้อย
ซัมเมอร์
เจ็บขา เดี๋ยว ไต้ฝุ่นนี่ใครอ่ะ รู้จักหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออ <laughs>
อย่าลืมกดติดตามน้ำกันด้วยนะคะ